สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัวเคสที่เป็นอุปกรณ์เสริมของ Asus ZenFone 2 กันนะครับ ซึ่งที่ผมเลือกมาให้ดูเนี่ยจะเป็น 2 แบบที่ออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะ unique แตกต่างจากชาวบ้านเขานิดนึง ก็คือว่าอันแบบที่1เนี่ยก็คือเนี่ยครับ จะเป็นสีที่เป็น two tone นะครับ บนล่างสีจะไม่เหมือนกัน ตัวแรกเมื่อกี้นี้ที่เห็นไปก็เป็นสีน้ำเงิน นะครับผมอันที่2เป็นเหลืองขาวเงินเงินนะครับ แล้วตัวที่3เนี่ยก็จะเป็นสีออกส้มๆชมพูหน่อยก็มีการไล่สีออกมาสวยดี ส่วนแบบที่2เนี่ยก็จะเป็นเนี่ยครับผมมีข้างหลังเป็น texture เป็นขรุขระขรุขระนิดนึงนะครับ ถ้าเมื่อเราเอานิ้วไปลองสัมผัสดูเนี่ยก็จะรู้สึกได้ว่ามัน มีพื้นผิวจับแล้วก็จะรู้สึกแปลกๆดี อันนี้ก็จะเป็นอีกลายหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นออกมาเป็นเหลี่ยมๆแล้วก็ถ้าสังเกตตรงลำโพงเนี่ยก็จะมีการเจาะออกมาเป็นรูปต่างๆนะครับ ซึ่งในแต่ละแบบเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันออกไปจะไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็อย่างที่เห็นนะครับว่าเมื่อเราพลิกด้านเนี่ยก็จะมีเมื่อสะท้อนแสงก็จะมีสีที่แตกต่างออกไป มาอีกแบบนึงอันนี้ก็จะเป็นสีแดงนะครับ ก็จะเป็นแนวตั้งๆหน่อย ตอนนี้แบบบางคนก็จะบอกว่ามันอาจจะไม่ค่อยสวยอะไรขนาดนั้น แต่ว่าบางคนอาจดูแล้วเนี่ยก็อาจจะชอบก็ได้นะครับ และต่อไป ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสีขาวนะครับผมก็จะเหมือนกับแบบแรกที่โชว์ไปนั่นแหละ เอามาให้ดูว่าให้เห็นว่าเฮ้ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับผมก็จะสวยกันไปคนละแบบนะครับ และก็แบบสุดท้ายอันนี้ก็จะมาเป็นนูนๆนิดนึงนะฮะลักษณะก็คล้ายๆกับมันจะเป็น ผ้าอ้อมอะไรอย่างนั้น คิดเองคนเดียวหรือเปล่า แล้วก็ด้านล่างก็จะมีลวดลายเจาะสำหรับลำโพงเป็นคนละแบบนะครับวันนี้ครับเป็นทั้งหมดของที่อยากเอามาโชว์วันนี้ สวัสดีครับ